สวัสดีครับ ผมลูกชาวนาพาเลาะ มื้อนี้กะ คือเก่าครับมาเห็นควายงามๆราคาดีๆของ พอลี่ครับบ้านอาหยัด ตำบลน้ำพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นควายน้อยครับเป็นลูกเพิ่นที่ครับ เพิ่นว่ามาเปิดราคาให้เพิ่นครับผม ได้เขามาเปิดราคาให้เพิ่นหาเทียพี่น้อง FC สนใจนะครับเนาะ แม่นี่แหละครับ ใหญ่ดีอยู่ครับ อ้ามครับกำไร โอ้หนาสวยครับหนาเขาใหญ่ครับเปิดงามอยู่ครับ เอาพ่อใหญ่ควายสูงไรควายสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย140ครับ โอ้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับนี่ครับ พ่อใหญ่เราเก็บขาครับปุ่นเรานั่งอยู่ปุ่นแหละครับ <laughs> ผมเลยว่าเดี๋ยวผมมาไทยก็ได้เดี๋ยวนั่งอยู่ละสนุก ครับครับ งามอยู่ครับงามอยู่ ว้าวว้าวว้าว หน้าเขาเปิดง่ายดีครับสูง140ครับ ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้กัน พยายามว่าจับเข้ายังไงเลยวะจับเข้าแบบว่าให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาคนเบิ่งนะครับผมบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ อ่างลึกครับอ่างแง่ลึกดีครับกล้วยครับ ถือว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่เรากำลังมาผมจะได้สอบถามราคาให้พี่น้องได้ เห็นกันเลยครับ หางเงาครับหางเงาหางกกหางเงาดีอยู่ครับ ครับ โอ้ครับนี่พอดีผมควายเขาไปใกล้ควายบ่ได้มันเลยบอกพ่อใหญ่เรามาจับนะครับ เพิ่นท้องได้จักเดือนแล้วว่าเฮ้ย
โอ้ยเขาเดือนไป
หอเขา
วันที่22 22
โอ้หอก็ท้องหอก็ตั้งท้อง นะครับหน้าเขาเปิดไง โอ้แข้งขาไงเลยครับพี่น้อง พ่อใหญ่จะเปิดราคาอะไรมาเลยครับเนี่ย
65
โอ้เปิด65,000พี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยครับ
หยุดหยุดหยุด
บ่แพงครับบ่แพงกล้วยสูง140ครับ ลูกเพิ่นตัวใดพ่อใหญ่ โอ้ตัวหันหน้ามานี่บ่ครับ
บ่แม่น
ตัวข้างหลังมันบ่ครับ
ปล่อยเลยเด้อ
ครับตัว โอ้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายลูกครับช่วงลูกดีเลยครับ ย่างเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วพ่อ ตัวอยู่ข้างหลังครับบริษัทเรียกลูกคน โอ้ตัวนี้โอ้ ทรงลูกดีครับลูกจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ที่
ปี 4 เดือน โอ้ทรงลูกดีอยู่ครับหาง ใหญ่ยาวลูกคนน่ะ
ยศยศยศ
งามครับงามงามงามครับ
ยศเนี่ย
ทรงลูกดีอยู่ครับ โอ้ ขอราครับราคากับพ่แพงนะครับพี่น้อง ราคาเกษตรกรผู้ใดสนใจที่ว่าอยากเลี้ยงควาย ต้นทุน น้อยๆราคา65,000ครับ ต่อรองได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ต่อได้อยู่
ครับผมต่อรองกันนะครับพ่อใหญ่แล้วก็ใจดีอยู่ครับ เพราะว่ามาหอดหมองหอดบอลกับต่อรองราคากันได้ครับ ผู้ใดสนใจเกษตรกรผู้ใดสนใจครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยนะครับสูง140 65นี่ปล่อยจะตัวแม่เนาะเนาะพ่อเนาะ
บอลตัวเดียว
ครับผมเราว่าปล่อยตัวเดียวครับเพิ่นขั้นปล่อยแล้วเพิ่นจงลูกกันเลยนะครับ <laughs> เพราะได้เฮ็ด แม่พันธุ์ต่อไป โอ้หางเพิ่นนี่เป็นหางล้นเนาะครับน้อยเนาะ
หางล้น
ครับ
หางล้นกำลังโกงแม่คามือคา
หาง โอ้หางกำลังโปงครับเนี่ยครับ
ยศยศ
หางมันล้นกำลังโปง ครับ
น้องโกง
เออหางกำลังโปงครับไม่เป็นหาครับหางมันครับ
มึงหลอกมัน
ครับกกหางใหญ่ดีครับขาใหญ่ อ๋อตัวนี้ตัวผู้ป่ะพ่อใหญ่ โอ้พอพันธุ์เหรอครับเนี่ย พอพันธุ์นี้มาปล่อยกันป่ะพ่อใหญ่
บ่
เอาไว้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
ไปเห็ดพอพันธุ์มัน
สูงดีครับเนี่ยได้วัดเบิ้งบ่พ่อใหญ่เนี่ยตัวนี้
บ่บ่วัดบ่แทก
ประมาณ
50มันสูงกันแม่มัน
100
150นี่ละ
150อยู่ครับ กล้วยจักปีแล้วพ่อใหญ่ตัวนี้จักปีแล้วครับ
3 ปี
กล้วย3 ปีพี่น้องเพิ่นแต่ว่าพ่อใหญ่เราจงไว้เป็นพอพันธุ์พอบอกเนาะ
3 ปี กุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาแล้วก็
โอ้ดากใหญ่ดีครับ
มีนา
ไข่ใหญ่ครับไข่ใหญ่
ปี
กกหางใหญ่ยาวแข้งขาใหญ่
3 ปี 5 เดือน จำได้ฮอดมือมันเกิดนี้
3 ปี 5 เดือนพ่อใหญ่เราว่าครับตัวนี้
มันเกิดเดือนกุมภาวันที่
พอพันธุ์คุ้มฝูงของเราครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC ตัวนี้ครับผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเนาะ เบอร์โทรเดี๋ยวผมถิ่มไว้ท้ายคลิปเก่าแหละครับเพราะว่า พ่อใหญ่เราจำเบอร์โทรไม่ได้ครับ
หัวฮอดก็จัด
65,000ครับ ต่อรองกันได้ครับราคา ท้องได้2 เดือนแล้วครับ ก็การส่งลูกเพิ่นส่งดีครับเนี่ยลูกเพิ่นนะ บรรยากาศเลี้ยงควาย หมออยู่ครับเป็นโคกเป็นป้านะครับ เอาคลิปนี้ ผมก็ได้จบเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมมี ควายงามๆราคาดีๆก็จะได้ไม่ให้พี่น้อง FC ได้หูจักได้ทราบ อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งนะครับ เพื่อที่ ได้รับคลิปใหม่ๆอีก สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ให้แม่ออนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้แม่ออนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้แม่ออนด้วยนะครับ